สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเก็บดอกแคที่นาของป้าเรียมนะคะ ป้าเรียมก็คือพี่สาวของยายไหมเองค่ะ แกปลูกดอกแคไว้เยอะมาก ทั้งดอกแคสีขาวแล้วก็สีแดง ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของยายไหม ช่างกำลังทำกำแพงกั้นดินอยู่นะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นที่นาของป้าเรียมค่ะ ดอกแคนี้พวกเราเพิ่งเก็บไปได้ไม่นาน ออกดอกเต็มต้นอีกแล้วค่ะ บ้านเราหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะ อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวแล้ว ยายไหมก็จะมาอยู่ที่นี่ บริเวณที่ของยายไหมที่กำลังสร้างกำแพงกั้นดินอยู่นี้ แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกบ้านตอนนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มาอยู่ค่ะ ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวต้นผลไม้ไว้ก่อน อนาคตข้างหน้าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันค่ะ ยายไปเฮ็ดหยังจ้า ยังจ้าบ่ทันได้กลับเฮ็ดดอกแค วันนี้จะทำแกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋องตำหอมแดงกระชายใส่ในหม้อปลากระป๋องน้ำแกงส้มกะปิตำให้เข้ากัน แต่พอดีกะปิหมดค่ะ คุณแม่วิไลกำลังไปซื้อให้อยู่ ตอนนี้ก็ได้แต่รอรถประจำกายของคุณแม่วิไลขับได้ช้ามากเลยค่ะ
หอม ปลาคอใหญ่
ค่ะ ยิ้มแน่แม่ครัว
น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามใส่แกง ปลา
ใส่ลงไปเนาะ
ออกไปน้ำ
ใส่ดอกแคลงไปค่ะ ดอกแคล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ดอกแคดิบกินได้บ่แม่
ได้เลยทุกคนชอบ
เราก็คนชอบอ่ะบ่เบียร์ตัว
คนมัก ไม่เบียร์
เดี๋ยวมันก็ยุบ
ได้หมด เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ไม่หยังเอา
มื้อนี้กินข้าวเช้า มีหมกเห็ด ซุปบักมี่ ซุปเห็ดตะไคร้ ทอดปลาทู ทอดผัก
เอ้ยบ่แม่นทอดผักผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
จ้า
แล้วก็แกงส้ม
ปลาช่อนทอด
ปลาช่อนใส่ผักแค ดอกผักแค จ้า นี่ก็ผัก นี่ก็หมกเห็ด เยอะแยะ มากินกันเด้อ มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อร่อยอร่อย แซ่บเป็นตะไน
พี่น้องค่ะ
ไหมไทยในฝรั่ง มันมาจาก
เศษเศษน้ำแน่
ไหมไทยในฝรั่งเศส
จ้า
เป็นมา บ้านพ่อบ้านแม่ จังหวัดขอนแก่น มากินข้าวกินน้ำน้ำกัน ตกไทยตกไทยตกลาว ฟันก็ไม่มี
ฟันกำลังทำอยู่นะคะคุณหมอนัดอีก2 อาทิตย์ ช่วงระหว่างที่คุณแม่วิไลยังไม่ได้ใส่ฟันปลอม ค่าของน้ำตาลลดจาก200กว่าเหลือเท่าไดแม่ 140 เห็นไหม
เหลือ 140ค่ะ
ผลดีกับแบบนั้นแหละ
<laughs> เขาว่าได้กินเนาะ
เพราะว่า รับประทานอาหารไม่ได้เต็มที่ ดีอย่างเสียอย่างท้ายสุดมีผักก้านจองลวกด้วยนะคะ หาน้องก็หลายแต่
ผักกันจอง เดี๋ยวที่เป็นเหยียบเหยียบเป็น
ยังมีหน่อไม้อีกนะคะ หน่อไม้ต้มปลาร้าสับโอ้ย
เขาหลายเรา เป็นเด็กงามงามเขา
ล้นโต๊ะแล้ว
เขาแบบพระลุงนะ
ปลาร้าสับทำเองนะคะหน่อไม้ก็คุณแม่วิไลก็ ทำเองค่ะ นี่ผักบุ้ง เบิ่งดูมันเป็นแนวกิน ถอยมาอีก ตักแซงค่ะ
แม่บ่แม่
โอ้แม่
แต่น้าเสียงกินแล้วบ่ทันได้กิน
เห็นแล้วกิน
จับได้ไหมเนาะ เราแค่คือหวานเฉย ตำกันแต่เพื่ออาหารนะแต่อีหยังเป็นอีหยัง ตั้งอาหารไทยอาหารลาว เว้นนี่กับเขาเด้อนี่ ยังเก้านี่ล่ะ
มันเป็นมากินอยู่พี่โลดอยู่ข้างย่อไป
ฮะ
มากินพี่โลดอยู่ข้างย่อไปเล่น
ไม่
เป็นไม่นะอยู่มากินข้าวนำกันซื่อๆนี่แหละเที่ยว
ไม่กินง่ายได้บ่าย 3
อ้าวแม่ครัวมาช่วยกันทำอาหาร น้องเหมียวแล้วก็น้องกวินครับผม ตามด้วยน้องมัดกำลังหั่นกบ
อันนี้
น้องกวินครับ มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ ผู้ช่วยเด็ดผัก
ถึงผู้ค้าค่ะ
โลละ40 บาทเงาะโลละ40 บาท ได้แตงไทยด้วยค่ะ แตงไทยลูกละ20 บาทหอมๆ ถูกเนาะแตงไทย ส่วนอันเนี้ย90 บาท 3 กิโล เนี่ยค่ะ ขนมจีนแบบบีบสด นะคะ อันนี้50 บาทค่ะ เม็ดกระถิน แล้วก็ผักกำละ10 บาท
เอ้ยยังไม่ล้าง
มีขนุนด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้ม ถุงเท่าไหร่นะมัด ถุงละ40เนาะ
ใช่
ถุงละ40 บาท แล้วก็ถั่วงอก
เด็ดพริกด้วย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยคนน้อยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยคนน้อยเนี่ย คนน้อยเท่าไหร่ครับผม
อันนี้แพงเป็นล้านเลย
<laughs> แพงกว่านั้นอีก นี่ ได้นี้มา ถั่วต้มอร่อยมาก ถุงนี้20 บาท
ฮะ
เม็ดเต็มดีเนาะน้องเหมียว เม็ดเต็มดีเนาะ
ไป8 โมงกับท่าน
เรายังไม่ได้กินสนใจ
เด็ดเด็ดเสร็จแล้วยังเสร็จแล้วยัง
ยังแม่
เอามาเอามา
เอาเยอะไหมแม่
ฝีมือการตำมะละกอจากป้าเทียมนะคะ ป้าเทียมสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเทียมตำส้มตำอร่อยที่ยังนี่น้ำตาลทิพย์ เคล็ดลับที่ทำให้ส้มตำอร่อยคือ ใส่มะนาวบ้านมะนาวบ้านหอมหอม แต่น้ำบ่หลายเนาะมะนาวบ้านเนาะ
ใส่หน่อยเสียบหน่อยหลายแต่หลาย ใส่หลายหัวสิเล็ก
โอ้หาดไปเนาะ
รับประทานด้วยกันนะคะ
แล้วค่ะ ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อกับทอดส้ม
ใช่ เนื้อแดดเดียวจ้ะ
หอมหอมหอม
น่าอร่อยกินกับข้าวเหนียว จางจังน้อยอยู่
เออยายบอกว่าเอาน้ำปลาใส่ถ้าจาง
เดี๋ยวเอาจานมา
แซ่บจ้ะ
เดี๋ยวท่านมาพูด
ออมกบ
อันนี้ออมกบค่ะ
ออมกบ
ออมกบ ตัวใหญ่ๆ
ฝีมือน้องมัด
ใช่กับญาติเทียม
ฝีมือมัดกับย่าเทียม
อันนี้แจ่วบอง
ฝีมือทุกคนเขาช่วยกันทุกคนเจ้าบอง
อันนี้แจ่วบอง
จากแม่วิไลอุ้ยน้องใหม่น้องใหม่มาจากบ้าน บนปลาทู
ป่นปลาทูฝีมือทำเอง
น้ำพริกปลาทู
โอ้ยชอบมันนั่นน่ะลูก
พอแล้วเอาเถอะไม่ยัง
เอาไหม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 
สวยอ่ะ สวยไป
ชอบมาหลายเนี่ย
พี่ดูนะพี่ดูนะ
น้ำเหนียวตุยๆเนาะ
เจ้าคนเดียวพระเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
เจ้าจานนึงเนี่ย มันเป็นนั่งกินเนี่ย
อุ่นข้าวลูกกัน ข้าวญี่ปุ่นไม่หอมนะ
เจ้าลงมาแบบนู้นแล้ว
อร่อยของดาต่างเนี่ย
นะ
อร่อยอยู่
ดาต่างข้าวญี่ปุ่นแม่
ลงมาแบบนู้น
แบ่งเหรอ
นี่หยัง
ไปนั่งกินอยู่นั่นกัน
ไม่ใช่
ไม่ต้องไปซื้อกลับบ้านหรอก
กินนะ
นี่หยัง
ตลาดหมู่บ้านนะ
อ๋อ
หาเวลาจะเครื่องมือไปนั่งกิน ไปกินหยังกับสร้างกิน เนาะกินข้าว หมู่บ้านเขาว่า คนไม่อยากออกกล้องนี่ยังบางกล้องนะครับว่า ไปตลาดนะ
เดี๋ยวคน
ไม้ หน่อไม้หน่อไม้
เอาอันนี้
มามามา
ไม่เนี่ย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 
ม้วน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 
เกิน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 
เกือบได้เกือบได้
ไปซื้อเซเว่นก่อนนะ ขวดยัง กินน้ำไหมยัง โอเคไป
จ้าเอ จ้าเอ มานี่ไปทางนี้มานี่ จ้าเอ อยากหยอก จ้าเอ จีจ้าจีจ้า จีจ้า ตัวสร้างที่เหมียว ตัวสร้างแต่จ้าเอ มาสิน้องสิเล่นเนี่ย จ้าเอ
กวินวินกวิน
จ้าเอ
นี่นี่นี่